สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับส้มอีกแล้วนะคะ ในช่อง Rasita Professional นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะส้มออกมาอยู่ต่างจังหวัดนะคะ มาจังหวัดเชียงรายนะคะ วันนี้ก็จะกลับแล้วนะคะ ก็เลยได้ไอเดียนะคะทำคลิปนี้ขึ้นมาจริงๆก็ตั้งใจแหละที่จะทำคลิปนี้นะคะ มาแบ่งปันให้กับทุกคนวันนี้นะคะส้มจะมาสอนนะคะ เกี่ยวกับการไล่น้ำเหลืองนะคะ ในทุกๆเช้า แล้วก็เพื่อลดการบวมของใบหน้า แล้วก็บล็อกใบหน้าของเราเนี่ยให้ไม่ให้บวมไม่ให้บานนะคะ แล้วก็อยู่ทรงตลอดเวลา หลายๆคนถามว่าทำไมต้องทำใช่ไหมคะ เวลาเรานอนนะคะ ตื่นขึ้นมาในขณะที่เรานอนเนี่ยร่างกายเราจะขับของเสีย ระบบร่างกายยังทำงานอยู่นะคะ บางคนนะจะเป็นตื่นเช้ามาหน้าตาจะบวม หรือใครก็ตามบางคนเนี่ยตื่นเช้ามาเนี่ย คือถ้าทานแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยค่ะ หน้าก็จะบวมตาจะบวมอย่างส้มมาเป็นใช่ไหมคะ คราวนี้มันเป็นวิธีง่ายๆค่ะที่ 1 ตอนเช้าที่เราทำเนี่ย เวลาที่ขณะเราใช้ลงสกินแคร์ มันจะช่วยให้สกินแคร์เนี่ยลงได้ดี กระตุ้นเลือดให้ทำงานได้ดี แล้วก็ไล่น้ำเหลืองนะคะ ไม่ให้หน้าเราเนี่ยบวมตลอดทั้งวัน และไม่ให้เกิดการลดการบวมน้ำของใบหน้านั่นเองนะคะ คราวนี้นะคะวิธีการง่ายๆเลยนะ เราก็จะใส่ ครีมหรือสกินแคร์ที่เราใช้ก่อนในระหว่างวันตอนเช้านะคะ ใครทาอะไรก็ทาไปเลยนะคะ อยากได้ในเรื่องของหน้ากระจ่างใสนะคะ ก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น ราคาประมาณ 300 กว่าบาท บางครั้งนะคะช็อปคิวเพจเนี่ยเขาจัดราคาลดก็เหลืออยู่ที่ประมาณ200 กว่าบาทอะไรเงี้ย ก็ลองไปซื้อดูใช้ดีมากๆนะส้มใช้ค่ะขณะหน้าพังเนี่ยเนื้อมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ในขณะหน้าพังอ่ะหน้าไม่เป็นไรเลยทุกคนหน้าดีขึ้นแล้วก็กระจ่างใสขึ้นนะ แต่มันไม่ได้รวมถึงคนเป็นฝ้าหนาๆอะไรอย่างเงี้ยนะ คือบางคนนะคะเข้าใจผิดอะว่า ทาวิตามินซีแล้วฝ้าจะหายไม่ใช่นะคะ มันก็จะช่วยให้ลดลงฝ้านะหายยากมากๆนะบอกเลย เป็นแล้วก็ต้องดูแลดีๆนะคะ มันไม่ใช่อยู่ผลิตภัณฑ์ที่ใช้คุณต้องดูแลในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะ ดูแลในเรื่องของ สุขภาพแล้วก็ระบบเลือดของคุณด้วยต่อมานะคะ ตัวนี้ที่ส้มใช้อยู่ตอนขณะหน้าพังนะทุกคนตอนนี้ก็จะเป็นลาโรชนะคะ ตัวนี้เป็นลาโรชนะคะ เอฟเฟกล่านะคะดูโอตัวนี้นะคะ ซึ่งจริงๆไปเจอแล้วก็ไปได้ลองมาในวัตสันนะ ก็ได้มาใช้นะ มันเป็นแบบแก้แพ้แก้สิว แก้ทำให้ผิวแข็งแรงนะคะ จะเป็นเนื้อแบบนี้ เป็นคนชอบเนื้อเซรั่มค่ะ แล้วเชื่อไหมจากคนที่หน้ามันหน้าไม่มันเลย นะคะ ใช้ได้ดีด้วยนะ ลองใช้ดูนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ ทาครีมปกติตอนเช้าของคุณเนี่ย เนี่ยค่ะคือ2ตัวที่ส้มใช้ทุกวันนี้นะอ่ะขั้นตอนสุดท้ายก็คือลาโรสตัวนี้นะคะ ตัวนี้มันจะเป็นคล้ายๆได้ทั้งตัวแล้วก็ทั้งหน้านะคะ คือลาโรสมันเป็นลายที่สำหรับแบบว่า ดูแลในเรื่องแบบผิวแพ้ง่ายอะไรเงี้ย แต่บางคนก็แพ้ลาโรสนะเว้ย <laughs> ก็ไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะอะไรนะคะอ่ะเดี๋ยวส้มจะใช้ตัวนี้นะคะ พอหลังจากที่เราลงครีมหรือสกินแคร์ขั้นตอนสุดท้ายของคุณแล้วค่ะ ตัวไหนที่มันมีความแบบเขาเรียกว่าหนืดใช่ไหม หรือว่ามันมีความแบบว่าลื่นๆหน่อยก็ใช้ตัวนั้น แต่ส้มจะใช้ตัวนี้อีกรอบหนึ่งก็เป็นลาโรสส้มก็ลงเนี่ยค่ะ ลงไปเลยอ่ะขั้นตอนแรกนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะเราทำมือแบบนี้ทุกคนทำมือเป็นตะขอแบบนี้นะคะแล้วก็ลูดค่ะลูดไปบริเวณกรอบคางตรงนี้ทั้งสองข้างเลยลูดกดน้ำหนักมือลงแบบนี้นะลูดเลยนะคะคุณจะรู้สึกมันดังกึกอย่างนี้นะคะลูดไปรีดตามลูดไปนะคะไปจนถึงหน้าใบหูหรือกรามด้านในเลยนะคะลูดไป รีดตามลูดไป รีดตามลูดไปรีดตามใช้มือแบบนี้ลูด กดน้ำหนักมือลงไปแล้วใช้มือนี้นะคะทำแบบนี้แล้วปลายนิ้วลูดท่าที่สองนะคะก็คือใช้บริเวณส้นมือของเราตรงนี้นะคะรีดเมื่อกี้เราเก็บบริเวณนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาเก็บตรงนี้ต่อนะคะรีดขึ้นแบบนี้เลยนะคะเราจะรีดสองข้างครั้งเดียวหรือทีละข้างก็ได้นะคะวันนี้เดี๋ยวส้มจะรีดทีละข้างให้ดูรีดแบบนี้นะคะ ไปเลยเห็นไหมคะใช้ส้นมือลากขึ้นไปอย่างนี้ ลูดไปรีดตามลูดไปรีดตามแบบนี้10 ครั้งนะคะจากบริเวณแก้มไปจนถึงขมับ ลูดไปคือนะกดน้ำหนักมือลงนะรีดตาม ลูดไป รีดตามกดน้ำหนักมือด้วยนะคะเนี่ยแล้วก็กดค้างไว้10 ครั้งค้างไว้5 วินาที1 ถึง 10นะคะลูดไปรีดตาม1ลูดไปรีดตาม2ลูดไปรีดตาม3นะคะนับจนถึง10นะคะแล้วกดค้างไว้บริเวณนี้5 วินาทีทำทั้งสองข้างเลย แบบนี้ ค่อยๆทำอะค่ะตอนเช้าทำเลยนะเก็บ อย่างเงี้ยค่ะ10 ครั้งนะคะ อ่ะตอนนี้ต่อมานะคะบริเวณหน้าผาก ก็ใช้มืออย่างเงี้ยค่ะดัน ใช้บริเวณส้นมือดัน ดันเนี่ยค่ะดันดันเบาๆหน้าผากนะคะเบาๆตรงคิ้วนะคะ ไล่ขึ้นนะคะไล่ขึ้นอย่างนี้เลยนะคะหน้าผาก ไล่ขึ้นแบบนี้นะคะส้นมือเหมือนกันนะคะต่อมาบริเวณ ตาอันนี้ก็10 ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อมาบริเวณตานะคะบริเวณตาก็10 ครั้งเหมือนกันใช้ส้นมือเนี่ยกดลงไปเห็นไหมมันจะลงล็อกที่ตาของเราพอดีนะคะ เมื่อกี้ใส่คอนแทคเลนส์มันก็เลยแบบอันนี้นิดหนึ่งขอโทษนะ โอเคมาละอ่ะบริเวณตานะคะลงล็อกเหมือนกันกดเบาๆรีดขึ้นไปกด1 2 3 4 5กดเบาๆใช้มือเดียวนะเพราะว่ามันหนักละรีดขึ้นไปกด1 2 3 4 5ทำ5 ครั้งข้างละ5 ครั้งนะเนี่ยค่ะกด1 2 3 4 5ลูดกด1 2 3 4 5ลูดกด1 2 3 4 5นะคะ กราม แนวกรามแก้ม หน้าผากดวงตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนสุดท้ายในการรีดน้ำเหลืองเพื่อบล็อกหน้าของเรานะคะต้องอยู่บริเวณนี้นะคะทุกคนเห็นตรงนี้ไหมคะนี่ใต้ติ่งหูนะบริเวณหลังติ่งหูของเราตรงนี้ค่ะเนี่ยเวลาที่เราเอียงอ่ะมันจะมีร่องอยู่ตรงนี้ เนี่ยมันจะมีร่องอยู่ตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้นะคะอ่ะคราวนี้เรากดแบบนี้ค่ะใช้3นิ้วแล้วกดลงไป ลูดลงมาเลย แล้วมากดไว้ตรงนี้ลูดลงมาเลยค่ะ กดนะกดนะเพราะว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมต้องรีดคอ10ครั้งกดเลยค่ะเนี่ยกด10ครั้งรีดลงมา เพราะว่าเวลาที่น้ำเหลืองนะคะเขาเดรนเขาต้องเดรนตรงคอด้วยไม่งั้นคอคุณจะบวมนะ เนี่ยค่ะกดรีดลงมา กดรีดลงมา กดรีดลงมา แล้วก็กดรีดลงมาค่ะ อ่ะ แบบนี้เลยนะคะก็ง่ายๆทุกเช้าทำได้เลยนะคะหลังจากที่ทาสกินแคร์เสร็จแล้วคุณก็แต่งหน้าปกติ ลองทำดูถ้าสมมติว่ามันรีบหรือว่าอะไรคุณก็ลดปริมาณครั้งลงนะคะจาก10ครั้งเหลือ5ครั้งนะทวนท่านะคะท่าที่1นะคะคือท่าใช้ตะขอมือแบบนี้นะทำมือเป็นตะขอ ลูดไปแล้วก็ใช้มือนี้นะคะรีดตามลูดไปรีดตามกดน้ำหนักมือลงนะคะอันนี้คือท่าที่1นะคะต่อมาท่าที่2นะคะใช้ส้นมือบริเวณส้นมือตรงนี้นะคะรีดบริเวณแก้มนะคะยกขึ้นไปไปจนถึงนี่เลยค่ะขมับนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 กดค้าง 5 วินาทีนะคะทั้ง2ข้างนะคะต่อมานะคะ ใครจะนับแบบนี้ก็ได้นะ1 2 3 4 หรือว่า 1 อย่างนี้ก็ได้ขึ้นขึ้นนับ1ก็ได้แล้วแต่นะคะเอาความสะดวกความรวดเร็วเนาะแต่อย่างน้อยนะอย่างน้อยอย่างต่ำต้อง5ครั้งนะคะต่อมาบริเวณหน้าผากก็ใช้ส้นมือเหมือนกันค่ะลูดขึ้นแบบนี้นะคะประมาณ10ครั้งนะคะบริเวณนี้ค่ะบริเวณดวงตาก็ใช้ส้นมือกดลงไปแบบนี้นะคะแล้วลูดอย่างนี้ค่ะ5ครั้งข้างละ5ครั้งนะคะแล้วก็บริเวณคอใช้3มือแบบนี้นะคะลูดลงมาแบบนี้ ลูดลงมานะคะก็ลองเอาไปทำดูทำได้ทุกวันทุกเช้านะคะท่านี้จะช่วยลดบวมของการลดการบวมของใบหน้าไล่น้ำเหลืองเสียนะคะในตอนเช้าก็ช่วยเคลียร์น้ำเหลืองไปนะคะทำให้หน้าเราเนี่ยดูเปล่งปลั่งสดใสครีมบำรุงนะคะหรือว่าสกินแคร์ที่เราใช้เนี่ยมันก็จะลงสู่ผิวเราได้ดียิ่งขึ้นคุณจะรู้สึกเลยว่าหน้าคุณจะดูเหมือนกับ เปล่งปลั่งขึ้นในตอนเช้านะคะเพราะเลือดมันเดินดีนะคะเลือดมัน flow ดีแล้วก็น้ำเหลืองเนี่ยมันถูกไล่ออกไปหลังจากทำนะลองเคล็ดลับของส้มนะคะลองกินน้ำแก้วใหญ่ๆกินน้ำแก้วใหญ่ๆสัก1แก้วนะคะหลังจากทำเสร็จเรียบร้อยเพื่อให้ร่างกายของเรานะคะให้น้ำนะคะขับของเสียให้น้ำเนี่ยช่วยขับของเสียออกไปได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็จะลดการบวมน้ำด้วยโอเคใครอย่าลืมเอาไปทำกันนะคะใครที่หน้าบวมหน้าบานตอนเช้าเหมือนส้มนะคะหรือดื่มแอลกอฮอล์นะแล้วตื่นมาหน้าบวมก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะคะทำได้ทุกวันโอเคไปแล้วค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ